لا إله إلا الله لا إله إلا
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ อันเนื่องมาจากใกล้ ที่สังคมเมืองไทย จะถึงเทศกาลลอยกระทง ก็เลยถือโอกาสนะครับนำเอา เรื่องราวของการลอยกระทงเนี่ย มาพูดคุยกับพี่น้องที่อยู่ในสังคมมุสลิม ซึ่งข้อมูลต่างๆที่ได้หามานี้ ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากตำรับตำราหนังสือหนังหาที่เกี่ยวข้องกับ สังคมของคนพุทธนะครับ ซึ่งมีตำนาน เรื่องราวแล้วก็ที่มาเกี่ยวกับเรื่องของการลอยกระทง เราจะได้นำเสนอข้อมูลแบบนี้ให้พี่น้องได้รับทราบ และเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า เรื่องราวที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับเทศกาลลอยกระทง ผลิตกระทงได้ไหมเอาสตังค์ในกระทงได้ไหมเข้าไปร่วมงานเฉลิมฉลองการลอยกระทงนี้ได้ไหมเดี๋ยวก็จะได้ให้ความรู้กับพี่น้องเป็นลำดับไป โดยหวังอย่างยิ่งพี่น้อง อยากที่จะให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่ในความถูกต้องมากที่สุด เพราะ สังคมมุสลิมของเราที่อยู่ในประเทศไทยนี้ เราอยู่รวมกันหลายสังคมพี่น้อง สังคมของชาวคริสต์ก็มี สังคมของชาวพุทธซึ่งก็ถือว่าเป็นสังคมที่ใหญ่ที่สุดมีจำนวนคนที่อยู่ในศาสนานี้มากที่สุด สังคมของพวกคนพราหมณ์ฮินดูของคนจีน เราอยู่ปะปนกันหลากหลายสังคมพี่น้อง ก็เพื่อที่จะไม่ให้ บรรดาผู้ศรัทธา ได้ไปมีส่วนร่วมกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง หรือบางทีบางเทศกาล บางอย่างเนี่ยนะพี่น้อง มันมันมันมีการเกี่ยวพันกับเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาเกี่ยวพันกับความเชื่อในเรื่องของศาสนา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับหลักการอิสลาม แล้วผู้ศรัทธาก็เข้าไปมีส่วนร่วมหรือเอื้อประโยชน์หรือเข้าไปสนับสนุนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องทำความเข้าใจ เราในฐานะของการเป็นผู้ศรัทธาแล้ว ไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาดในการที่จะไป มีส่วนร่วม อนุเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเอื้อประโยชน์ ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อหรือพิธีกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากอิสลาม เรื่องสังคมช่วยเหลือได้ เรื่องมนุษยธรรมช่วยเหลือได้ นะค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือเรื่องการศึกษาของเยาวชนส่งเสริมกีฬาไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามแต่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์ได้ แต่ถ้าในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับหลักการเคารพสักการะ นะครับของศาสนาอื่นที่ไม่ใช่อิสลาม ห้ามสำหรับผู้ศรัทธาที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนี่แหละคือพื้นฐานสำคัญ ที่จะได้อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับ ข้อมูลแล้วก็เหตุการณ์หรือความเชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันลอยกระทงนะครับ พี่น้องครับ เรื่องของประเพณีลอยกระทงเนี่ย เริ่มมีการปฏิบัติมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย เรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมัยของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เข้ามาสู่ยุคนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีข้อสันนิษฐานว่า ประเพณีนี้เนี่ยนะครับ มาจากประเทศอินเดีย จากความเชื่อของลัทธิ ของศาสนาพราหมณ์ นะครับซึ่ง ศาสนาพราหมณ์เนี่ยระบุออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าการลอยกระทงเนี่ยก็เพื่อบูชา พระเจ้าสามองค์ของพวกเขา ได้แก่พระอิศวร พระนารายณ์และก็พระพรหม ซึ่งเขาระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการลอยกระทงนั้นเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระเจ้าของเขาสามองค์อันนี้อยู่ในศาสนาพราหมณ์ ส่วนในศาสนาพุทธพี่น้องครับก็มีความเชื่อมีการยึดมั่นที่แตกต่างไปจากศาสนาพราหมณ์ เช่น บอกว่าการลอยกระทงเนี่ยนะครับเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุลามณีในชั้นดาวดึงส์ หรือเป็นการลอยโคมเพื่อบูชา พระพุทธบาทซึ่งประดิษฐานณหาดทรายแม่น้ำ นัมมทานที นะครับแม่น้ำนัมมทานทีเนี่ยปัจจุบันคือแม่น้ำเนระพุทธาในประเทศอินเดีย นะครับแล้วก็ยังมีความเชื่อของคนในสังคมไทย นะครับเป็นการยึดมั่นของพวกเขาก็คือการลอยกระทงนี้เพื่อที่จะขอบคุณพระแม่คงคา เพื่อที่จะได้ มีน้ำมีน้ำกินน้ำใช้ได้อาศัยน้ำดื่มน้ำใช้น้ำทำการเกษตรรวมทั้งเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำ นะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในศาสนาของคนที่อยู่ในศาสนาพุทธ พี่น้องครับ ที่มาของ การลอยกระทง ข้อสันนิษฐานต่างๆหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันลอยกระทง ถ้าพี่น้องจะไปอ่านดูจากตำรับตำรา ในยุคใดของใครก็ตามแต่ ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในการที่พวกเขาจัดเฉลิมฉลองกันแล้วก็มีการลอยกระทงกัน ในวันที่เมืองไทยมีการลอยกระทงประเทศอื่นผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะลอยกระทงกันวันไหน ส่วนเมืองไทยในปีนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็จะมีการลอยกระทงกันวันพุธ ที่หกพฤศจิกายน ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกรงกลัวว่าสังคมมุสลิมจำนวนหนึ่ง ที่รู้เท่าไม่ถึงการก็จะไปมีส่วนร่วม กับ เทศกาลลอยกระทง ซึ่งมันมีสิ่งที่ผิดๆอยู่หลายประการที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เกี่ยวข้องกับการบูชา เกี่ยวข้องกับการเคารพสักการะพระเจ้าอื่นในศาสนาของ ของศาสนาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม โดย ข้อสรุปถึงที่มา และก็เหตุผลของของการเฉลิมฉลองหรือการลอยกระทงเนี่ยนะครับมีเหตุผล เอ่ออยู่เจ็ดประการ เท่าที่สามารถที่จะรวบรวมได้เนี่ยพี่น้อง เหตุผลข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการลอยกระทงก็เพื่อที่จะเป็นการบูชาพระเจ้าทั้งสามองค์ของศาสนาพราหมณ์ พระอิศวร พระนารายณ์และก็พระพรหมซึ่งเป็นลัทธิที่อยู่ในศาสนาพราหมณ์ ประการที่สองเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทนะครับที่หาดทรายริมแม่น้ำนัมมทานที นะครับซึ่งแน่นอนอย่างยิ่งมันก็เป็นเรื่องของศาสนาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเป็นการบูชา เป็นการสักการะ ศาสนาพราหมณ์เขาบอกว่าเป็นการบูชาสักการะพระเจ้าสามองค์ของพวกเขา ศาสนาพุทธบอกว่าเป็นการ บูชานะครับรอยพระพุทธบาท ที่อยู่ที่หาดหาดทรายริมแม่น้ำนัมมทานทีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนาพุทธ แล้วก็เขาบอกว่าลอยกระทงข้อที่สามนี้เพื่อบูชาพระจุลามณีบนสวนสวรรค์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็อยู่ในศาสนาพุทธ เป็นความเชื่อลอยกระทงเนื่องมาจากแบบนี้ สักการะแบบนี้บูชาแบบนี้เคารพภักดีแบบนี้ นะมันเป็นสิ่งหนึ่งให้เรารู้ที่มาตรงนี้ซะก่อนนะครับประการที่สี่ การลอยกระทงก็เพื่อเป็นการต้อนรับนะครับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จจากเทวโลกเมื่อครั้งเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเกศานธรรมทรงทรงเทศนะครับ ทรงเทศ โปรดพระบุตรมารดานะครับพระพุทธมารดานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะครับเทศนาธรรมตรงนี้เขาก็บอกว่าไปกล่าวบนสวนสวรรค์อันนี้เป็นความเชื่อของเขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักเราจะต้องรู้นะครับว่าที่มาของการลอยกระทงนั้นเป็นการสักการะเป็นการต้อนรับพระพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเราเลยแล้วก็มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนา ประการที่ห้าเขาบอกว่าการลอยกระทงก็เพื่อที่จะขอบคุณ พระแม่คงคาหรือเทพเจ้าแห่งน้ำที่ได้ให้อาศัยน้ำใช้น้ำดื่มน้ำอุปโภคบริโภคนั่นก็เป็นการขอบคุณแม่น้ำนะครับบูชาสักการะแม่น้ำ อีกประเด็นหนึ่งเขาก็บอกว่าเพื่อเป็นการแสดงความคารวะขออภัยต่อแม่น้ำ นะครับซึ่งบางครั้งมนุษย์ก็ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆลงไปในแม่น้ำก็เป็นการขออภัยแม่น้ำแล้วก็ประการที่เจ็ดเขาบอกว่าเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็เป็นการทำให้ปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นอัปมงคลจากชีวิตของมนุษย์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นการลอยกระทงก็เพื่อที่จะเป็นการปลดเปลื้องไอ้ความไม่ดีความอับโชคสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีนะออกไปจากชีวิตจึงมีการตัดเล็บมีการตัดผมมีการใส่เศษสตังค์ลงไปในกระทงด้วย นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของศาสนาอื่นๆทั้งสิ้น ที่มันมีความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาสักการะเคารพภักดีต่อเทพเจ้าที่อยู่ในศาสนาอื่นทั้งสิ้นเลยพี่น้อง ทั้ง หกเจ็ด ประการ ดังนั้นจึงขอชี้แจงกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่า จะยึดหลักที่มาของการลอยกระทงของศาสนาใดก็ตามแต่ เราก็จะพบว่าล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเคารพสักการะบูชาภักดีต่อพระเจ้าของศาสนาอื่นๆทั้งนั้นเลย ในเมื่อที่มาของการลอยกระทงเป็นแบบนี้พี่น้องครับ ศาสนาอิสลามสอนเราอย่างนี้นะ ละกุมดีนุกุมวะลียดีนสำหรับพวกท่านก็คือศาสนาของพวกท่าน สำหรับฉันก็คือศาสนาของฉัน เราอิสลามของเราพี่น้อง ศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์ของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธก็คือศาสนาของคนชาวพุทธ บัญญัติข้อปฏิบัติอะไรต่างๆจะเอามาปะปนกันไม่ได้อย่างเด็ดขาด ถ้าขืนเอาไปปะปนกัน เรากับเขาก็ไม่แตกต่างกันเพราะท่านนบีสอนว่าถ้าเกิดว่าไปเลียนแบบ โดยเฉพาะเลียนแบบพฤติกรรมในเรื่องของการเคารพสักการะจากศาสนาอื่นเราจะไม่สามารถอยู่ในศาสนาอิสลามได้อีกต่อไป ก็คือสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมเราก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในศาสนาของเขา นี่คืออันตรายนะ นะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักให้มากที่สุดนั่นก็คือ สิ่งที่เรียกว่าอิสลามเนี่ยจะไม่อยู่กับเรา เราจะสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมถ้าหากขณะที่เรารู้แล้วว่าที่มาของการลอยกระทง นะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า ข้อสันนิษฐานหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสักการะบูชาเทพเจ้าอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเรายังมีกระจิตกระใจไปร่วมอีกก็แสดงว่าเราไปร่วมแสดงความยินดีไปสนับสนุนต่อการภักดีพระเจ้าอื่นๆของศาสนาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม ถ้าก็ว่าเราเนี่ยไปยินยอม ถ้าก็ว่าเราเนี่ยไปยินดีที่จะมีการสักการะพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง เราเนี่ยชีวิตของเราที่อัลลอฮ์ให้ให้เกิดมาอยู่บนโลกดุนยานี้ มาเพื่อทำหน้าที่อย่างเดียวพี่น้อง หน้าที่ตรงนั้นก็คือเป็นผู้ศรัทธาและก็นำเอาอิสลามเนี่ยไปใช้แก่ชีวิต แต่ถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์อันหนึ่งหรือพฤติกรรมอันหนึ่งหรือ อากัปกิริยาอย่างหนึ่ง เราเข้าไปสู่สิ่งนั้นแล้วทำให้เราสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม หมดเลยชีวิตดุนยาเนี่ยพี่น้อง ไม่มีค่าอะไรอีกแล้วในชีวิตดุนยาถ้าหากว่าเราจะไปหมกมุ่นไปเกี่ยวข้องกับ พิธีกรรมหรือการกระทำหรือพฤติกรรมที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูชาเทพเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องระวังมันต้องระมัดระวังให้ดีพี่น้อง ก่อนที่จะจากกันเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับเราอย่างนี้นะครับพี่น้อง วะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮุ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำชับผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับว่าอย่าได้มีการภักดีต่อสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาห้ามไม่ให้มีการภักดีสักการะอื่นใด ไปมีส่วนร่วมได้ไหมไม่ได้อายานี้บอกเอาไว้ตัฟซีรของอายานี้เนี่ยครอบคลุมหมดเลย คุณจะไม่มีส่วนร่วมกับการภักดีพระเจ้าอื่นก็ไม่ได้ไปมีส่วนสนับสนุนอนุเคราะห์เกื้อกูลในการที่จะมีการสักการะต่อพระเจ้าอื่นนั้นไม่ได้อย่างเด็ดขาด วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานาแล้วก็ให้ทำความดีกับพ่อกับแม่ อันนี้เน้นหนักในช่วงต้นของอายะบอกว่า ไม่อนุญาตที่จะให้ผู้ศรัทธาในการที่จะไปมีส่วนร่วม ในการที่จะเคารพภักดีสักการะบูชาต่อพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีส่วนร่วมก็ไม่ได้แล้ว ลอยกระทงเขาระบุชัดเจนในตำรับตำราของเขาว่านั่นคือการสักการะบูชาเทพเจ้าแห่งน้ำเทพเจ้าแห่งแม่น้ำคงคาเทพเจ้าที่อยู่ในศาสนาพราหมณ์นะครับพระนารายณ์พระอิศวรแล้วก็พระพรหม ซึ่งเขาระบุไว้ชัดเจนเลยก็มันเป็นเรื่องของเขา เป็นพิธีกรรมเป็นการสักการะ พระเจ้าของพวกเขา ถ้าเราเข้าไปร่วมแสดงว่าเรานั้นมีส่วนร่วมแล้วในการที่เราจะได้ยินดียินดีนะครับในการที่จะมีการเคารพพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันตรายมากนะครับพี่น้อง ถ้าหากว่ารู้แล้วแล้วก็ยังยินดีมอบกายถวายใจเข้าไปร่วมกับสิ่งที่เรียกว่าลอยกระทงอีกเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราเนี่ยยินดีที่จะมีการเคารพภักดีพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอันตรายถึงขั้นสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม อินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปจะได้นำเอาเรื่องนี้มาตอกย้ำพูดคุยกับพี่น้องอีกนะครับระหว่าง สามสี่ วันนี่แหละเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ตระหนัก อย่าให้ลูกให้หลานเข้าไป มีส่วนร่วมเที่ยวหรือมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองเทศกาลลอยกระทงเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายถึงขั้นสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา